รายการรอบรั้วบชส EP 10 กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์
โรงเรียนบ้านหนองชุมแสงนำโดยท่าน ผู้อำนวยการสราวุธประเสริฐสังท่านรองผู้อำนวยการนฤมลบุญประชมคณะครูบุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองชุมแสงได้จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีกิจกรรมที่สนุกสนานมากมายประกอบด้วย 5 ฐานการเรียนรู้ ซึ่งทำให้ลูกๆนักเรียนได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่สนุกสนานตลอดทั้งวัน
ขอเชิญรับชมบรรยากาศของงานได้เลยครับ
ไปเป็นวิธีการปล่อยจรวดนะคะปล่อยจรวด สวยงามค่ะปรบมือหน่อยค่ะ สวยงามค่ะปรบมือหน่อยค่ะ ตอนนี้ ล้างหน้า แปรงฟันสระผมหวีผม อาบน้ำล้างหน้า แปรงฟัน
และของวิเศษค่ะ ที่พื้นได้ล้างใส่ปกติน้ำสะอาดและ
ช่วยน้อง ให้น้องช่วย ให้น้องเป็นคนตอบ
อวัยวะใดสำหรับสูดอากาศ นะคะ ตอบไปแล้วใช่ไหม ต่อไปพืชสร้างอาหาร
เงินเปลี่ยนเป็นแดงเป็น น้ำเงินเปลี่ยนเป็นแดงเป็น ไม่เปลี่ยนสีทั้งสอง มีค่าเป็น ส่วนสองชิ้นนั้นคือ
ทีนี้จุ่มทั้งสามคนเลยทีนี้
จุ่มเหมือนน้องค่ะ
ขึ้นมาเอาขึ้นมาลูก
เปลี่ยนปะ
ไปจุ่มลง ที่
เป็นกลางแต่ถ้าจุ่มลงไปแล้ว
ต่อไปเราจะเลื่อนสไลด์นะครับ
เอาทำไมคุณไม่เป็น
ก็จะเป็นน้ำอันนี้เป็นสะพาน อันนี้ก็จะเป็นรถหลายๆคันหนักได้เยอะที่สุด จะต้องมีคานตรงนี้ด้วยใช่ไหมสะพานต้องมีคานกั้นไว้ด้วยนะคะ
น้ำยาล้างจานจำเป็นไหมต้องเป็นซันไลต์ ไม่จำเป็นซันไลต์หรือที่เตรียมอุปกรณ์ให้ แล้วคุณครูจะขอ ตัวแทน4 คนนะคะมา สีแดงมันค่อยเหมือนลาวาเพราะว่าลาวามันมีความร้อนมันเหมือนไฟพุ่งออกมามันจะมีความร้อนก็เลย ไป
ระวังนะลูกระวังนะระวังพุ่งนะ ว้าว
เหตุผลที่มันพุ่งเพราะว่ามันมีเบกกิ้งโซดาของถาดที่แล้ว
อ่ะขยับมาฝั่งนี้อีกนิดนึงนะคะ ชุดนางงาม แต่ไหม โพสอีโพสไปเรื่อยๆ ให้เห็นข้างหลังด้วยนะคะจะได้ให้คะแนนถูกโพสตัวโพสอะไรไม่ได้1 นาที แต่ละเต้นก็ได้นะเต้นโพสออกกับเต้นไว้ ให้คะแนน
ส่งเข้าประกวดค่ะ
ต่อเลยนะครับ ผู้แข่งขันพร้อม หนึ่ง สอง เริ่ม ไป แล้วครับไปแล้ว ทั้งหมด สอง หนึ่งสอง โอ้ วันนี้พาวครับไม่ใช่โดดมาแต่โดด ครั้งที่สาม ไอ้สามหัวนั้นออกนะ พร้อม หนึ่งสองเริ่ม โอ้ไปแล้วครับรอบนี้ไม่มุดต้นไม้ให้ขาด
ได้แก่ทีม